สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้เอส เอสลงคลิปรัวๆเลยนะครับ วันนี้พอเอสมีเวลาว่างนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาพูดคุยกับขนมไทยนะครับซึ่งจะออกผลวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับสมาชิกตรงกับวันอังคารนะครับสมาชิก วันนี้นะครับช่อง เอส ที ตีเลขนะครับวันนี้ เอส ที มาตีเลขบุญในนะครับสมาชิก เอส ที ตีเลขบุญในนะครับวันนี้นะครับมาดูนะครับ เลขเด่นบุญนะครับสมาชิก โลกที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า สมาชิกตาม เอส ที นะครับ เอส ที ให้ไปที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับสมาชิก มาทั้งศูนย์แล้วก็ทั้งแปดนะครับสมาชิกมาสองตัวเลยนะครับแต่ว่าแยกบนล่างนะครับสมาชิก รอบนี้นะครับ เอส ที จะให้เด่นตัวไหนนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์ให้ เอส ที ด้วยนะครับ ฝากช่อง เอส ที ตีเลขไว้ด้วยนะครับสมาชิก ก็เป็นช่องแนวทางนะครับที่ เอสก็ใช้คำนวณเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อยปกตินะครับ อ่าลาวนะครับลาวพัฒนานะครับลาว วี ไอ พี นะครับ แล้วก็มีดาวโจนส์นะครับแล้วก็ ขนมไทยนะครับก็มีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับสมาชิก ถ้าสมาชิกเพิ่งมารับชมนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับก็ แอดไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีบ้านหรอกนะครับก็ให้ ด้วยด้วยด้วยอ่าให้ด้วยใจนะครับสมาชิกให้ด้วยใจนะครับก็ถ้าสมาชิก ถ้าถูกอะไรก็อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับมีสมาชิกถูก อ่าจานด่วนมดตะนอยของแอนนะครับโอ้ ได้ไปสิบเก้าใบเท่านะครับสมาชิกก็ยินดีมากเลยครับยินดีมากเลยครับ ยินดีมากนะครับ ที่แอด ก็ ทำให้สมาชิกให้ มีเงินใช้กันนะครับก็มา มาดูนะครับรอบนี้เด่นบุญนะครับที่เอสให้มีตัวไหนบ้างนะครับมีหนึ่งครับสมาชิก มีศูนย์ครับสมาชิก มีศูนย์ครับสมาชิก มีหกสมาชิก นี่นะครับเอสก็ยัง สงสัยอยู่นะครับว่าเอสคำนวณได้เลขศูนย์มันซ้ำกันอีกแล้วนะครับรอบนี้รอบที่แล้วหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะครับศูนย์ซ้ำกันศูนย์มาครับสมาชิก รอบนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะครับสมาชิกลุ้นกันนะครับว่า ศูนย์ที่ซ้ำกันเนี่ยจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับสมาชิกก็มาลุ้นกันนะครับ มาดูกันทีละตัวนะครับเดี๋ยว เอส ที จะตีให้ทีละตัวนะครับว่าหนึ่งนะครับ คู่กับตัวไหนได้บ้างนะครับ ถ้าหนึ่งมานะครับเอสให้ไปที่เก้าหนึ่งครับ ห้าหนึ่งครับ สองหนึ่งครับ แล้วก็หกหนึ่งสมาชิก ครับถ้าศูนย์นะครับศูนย์แรกก็คือให้ไปที่สองศูนย์ครับสมาชิก กับหกศูนย์ครับ ส่วนตัวที่สองนะครับเป็นให้ไปที่สามศูนย์นะครับ กับห้าศูนย์สมาชิก นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหกนะครับกลุ่มนี้คือเป็นตัวเป็นตัวเด่นสุดๆเลยนะครับรอบนี้เพราะเอสคำนวณได้หกตัวเดียวเลยสมาชิกนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า จะปาหกทะลุเข้าไปถึงรางวัล หารางวัลเลขท้ายสองตัวกับรางวัลเลขท้ายสามตัวได้หรือไม่นะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งสมาชิกนะครับถ้าสองมานะครับเป็น สองสี่สมาชิก ใกล้ไปสี่ตัวเลยสมาชิกสองสี่หกห้าครับสมาชิก อ่านะครับ แต่ก็ห้าหกครับ หกเก้าสมาชิก สองหกครับ อ่าอย่าลืมนะครับหก มีโอกาสเป็นเก้าได้นะครับสมาชิกเอสก็ให้ไปที่สองหกเก้าแล้วกันนะครับเผื่อสมาชิกเอาไปตัดเล่นนะครับ แล้วก็หกแปดสมาชิก นะครับถ้าทำเอสนะครับบุญนะครับบุญรอบนี้นะครับ เอสขอโชค ขอปักไปแล้วกันนะครับขอปักไว้ที่ หกนะครับสมาชิกหกชุดนี้เลยครับ หกชุดนี้เลยครับ แต่ถามว่าแอดชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับแอดชอบตัวนี้ครับผม แอดชอบสองหกนะครับอย่าลืมนะครับสอง เก้าไว้ติดไว้บ้างนะครับสมาชิกแต่สองติดไว้บ้างนะครับติดไว้สักนิดหนึ่งนะครับสมาชิก อีกตัวนึงนะครับที่เป็นตัวโล่นะครับเป็นตัวรองที่แอดชอบนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ห้าหกหกห้า นะครับสมาชิก ก็ ลองดูนะครับสมาชิก ไปตามดูเอานะครับอย่าไปทุ่มไปมันเยอะนะครับทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะครับสมาชิก ถ้าเกิดว่าเป็น สามตัวนะครับสามตัวที่เอสชอบแคทก็ชอบไปที่ ตัวนี้เลยครับหก ห้า สามครับผม แล้วก็เก้า หกสองครับสมาชิก แล้วก็ศูนย์ เจ็ด สี่สมาชิก อ่า ที่เอสชอบมากที่สุดนะครับก็คือคู่นี้ครับผม คู่นี้เลยครับที่เอสชอบนะครับ โอ้ ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วนะครับตัวนี้ นะครับก็ ไปตามดวงนะครับสมาชิกไปตามดวงนะครับ แต่ถ้าคือใครชอบเลขตัวอื่นนะครับก็ สามารถนำไป ซื้อลอตเตอรี่นะครับไปลุ้นบ้างนะครับใบสองใบนะครับสมาชิกอย่าไปตุ้มไปอัดมันเยอะนะครับ ก็ รอบนี้นะครับโอ้ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นคลิปลาวพัฒนานะครับสมาชิก ประจำวันจันทร์นะครับของลาวพัฒนาครับผมขอบคุณครับ